สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่หน้าร้อนของประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะ วันนี้จะเป็นแนวเริ่มอากาศแบบโคตรร้อนเริ่มมาแล้วนะครับเพิ่งต้นมีนายังไม่เมษาเลยขนาดนี้นะถ้าเมษาจะขนาดไหนนะ มีคำถามเกี่ยวกับการเลือกซื้อกล้องดูดาวเข้ามาเป็นประจำเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือใหม่ผู้เริ่มต้นนะควรซื้อตัวไหนแบบไหนราคาไหนดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเอาแบบใครๆก็ซื้อได้เอาแบบง่ายๆเลยที่ Lazada เลยนะครับยกตัวอย่างของ Lazada แล้วกันนะครับว่าเราจะไปเลือกซื้อยังไงดีเดี๋ยวจะพาไปเลือกซื้อเราจะแนะนำว่าตัวไหนดีไม่ดียังไงโอเคครับนี้เราอยู่ที่ใน Lazada แล้วนะครับ ก็ search หาด้วยคำว่า Telescope หรือคำว่ากล้องดูดาวก็ได้ ก็จะเจอเหมือนกันนี่แหละนะเจอหลายรุ่นมากเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็มีไม่กี่แบบหรอก เพียงแต่ว่ามันมี หลายร้านค้าเฉยๆนะครับ สำหรับข้อกังวลของมือใหม่จะมีเหมือนกันก็คือเรื่องของราคานะ ถ้าซื้อแพงเกินไปเนี่ยเป็นหมื่นแบบนี้ก็กลัวว่าจะ ใช้ไม่เป็นแล้วก็นอนตายในกล่องก็เสียดายเงินเฉยๆนะครับถ้าซื้อถูกเกินไปเนี่ยราคาแบบเป็นหลักร้อยอย่างเงี้ยเนี่ย350 บาทอย่างเงี้ย ก็กลัวว่าของไม่มีคุณภาพเอามาก็ใช้ไม่เห็นอะไรอีกก็จะเสียดายเงินเสียอารมณ์อีกนะครับนี่ก็เลย พามาดูกันเอาแบบง่ายๆใน Lazada เลยว่า มีตัวไหนที่ จะแนะนำนะครับในการที่มือใหม่จะซื้อไปใช้นะเอาที่ราคาแบบพอฟังเลยนะมีเหตุมีผลคุ้มค่านะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า แนวทางในการเลือกซื้อกล้องดูดาวเนี่ย อันดับแรกเลยคือให้ดูที่ขนาดหน้ากล้องก่อน ขนาดเลนส์หน้ากล้องหรือเลนส์วัตถุอะ เอาให้มันใหญ่ๆไปก่อนตามงบเลย เอาใหญ่ไปก่อนเลยนะส่วนไอ้เรื่องความยาวโฟกัสหรือไอ้ความยาวของกระบอกเนี่ย ช่างมันเอาไว้ไม่สำคัญเท่าไหร่นะก็คือกำลังขยายเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่อันนี้พูดหลายคลิปแล้วว่า เวลาเลือกซื้อกล้องดูดาวเนี่ยกำลังขยายไม่ใช่สิ่งที่ต้องสนใจเป็นอันดับแรกๆนะให้สนใจที่การรับแสงก่อนยิ่งเลนส์ขนาดใหญ่มาก ยิ่งรับแสงได้มากนั่นเองนะก็เห็นทำให้เห็นวัตถุลึกอวกาศได้ชัดขึ้นนะ ตัวแรกที่จะแนะนำคือตัวนี้ครับ 3,499 บาทตัวนี้นะตัวบนสุดเลยตัวนี้นะ สังเกตว่า เป็นกล้องแบบหักเหแสงนะ ความยาวของโฟกัสคิดว่าคงไม่เท่าไหร่ดูเป็นกระบอกสั้นๆแต่ว่า เลนส์วัตถุเนี่ยเลนส์หน้ากล้องดูใหญ่มากนะ ถ้าราคานี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าเลยนะไม่ถึง 5,000 เราได้เลนส์วัตถุ ที่มีขนาดถึง70มิลลิเมตรเลยนะ ความยาวโฟกัส500นะครับเห็นไหมความยาวโฟกัสไม่เยอะ500มิลลิเมตรแต่เลนส์หน้ากล้องเนี่ยขนาด70มิลลิเมตรก็คือ7เซนติเมตรนั่นเองนะถือว่าใหญ่เหมือนกันตัวนี้ถือว่าแนะนำเลยนะครับถ้าใครที่สะดวกในงบประมาณนี้นะแนะนำเลย เห็นอะไรบ้างเนาะเห็นดาว ถึงเห็นไกลถึงดาววงแหวนดาวเสาร์นี่สบายๆนะ ส่องนกก็ได้นะ ก็มีข้อดีคือมันตัวเล็กนะมันสามารถพกพาสะดวกน้ำหนักเบานะครับอันนี้ถ้าใครคิดว่าชอบรูปร่างมันชอบยกไปไหนบ่อยๆอันนี้ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะ เห็นวงแหวนดาวเสาร์นะครับดาวพฤหัสเห็นเข็มขัดบางๆนะดวงจันทร์นี่สบายๆนะถอยกลับมาครับ ตัวต่อมานะที่จะแนะนำก็คือ ตัวนี้นะราคา 2,050 บาทนะตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกับที่ ให้ดูในหลายๆคลิปนั่นเองก็คือเป็นตัวนี้แหละนะครับ 2,050 บาทนะ900คูณ60ก็หมายความว่าไอความยาวโฟกัสเนี่ย900มิลลิเมตรคือไอความยาวของตัวกระบอกเนี่ย900มิลลิเมตร60ก็คือ เลนส์หน้ากล้องขนาด60มิลลิเมตรหรือ6เซนติเมตรคือเล็กกว่าเมื่อกี้นี้นะมันเลยราคาถูกกว่า 2,050 บาทถ้าใครไม่สะดวกซื้อในราคาแบบหลายพัน 3,000 4,000 ขึ้นไปไม่สะดวกซื้อ ต้องการลองแค่สักตัวละ 2,000 เท่านี้ก่อน ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังเพราะว่า ในคลิปก่อนๆก็ใช้ตัวนี้แหละในการถ่ายภาพให้ดูนะเห็นวงแหวนดาวเสาร์ดาวพฤหัสเห็นวงแหวนบางๆ แล้วก็ดวงจันทร์นี้ก็เห็นทุกหลุมนะก็ถือว่าคุ้มค่าที่สุดตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ตัวนี้จะมีข้อเสียคือ เรื่องของขาตั้งที่อาจจะไม่ได้มั่นคงมากนักก็ตามราคานะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าราคาของกล้องดูดาวเนี่ย ประมาณ80%ของราคาที่เขาตั้งไว้เนี่ยก็คือราคาของตัวเลนส์ทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะตัวเลนส์หน้ากล้องเนี่ยจะเป็นส่วนที่แพงสุดนะครับ สำหรับตัวนี้ถ้าใครจะเริ่มต้นที่แบบว่าไม่มีงบมากแนะนำเป็นตัวนี้นะแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าราคานี้ไม่แนะนำนะครับแนะนำเป็นตัว 2,000 ขึ้นไปนะฮะ นะโอเคถอยกลับนะครับ ทีนี้มาดูกล้องแบบราคาแพงขึ้นมาหน่อยราคาสูงขึ้นมาถึงหลักหมื่นหน่อยเป็นกล้องแบบสะท้อนแสงนะโดยปกติแล้วกล้องแบบสะท้อนแสงเนี่ยมันจะราคาแพงกว่าแบบหักเหแสงอยู่แล้วก็คือไอ้ประเภททรงแบบ ไอ้ที่มันเป็นทรงตันๆสั้นๆอย่างเงี้ย มันใหญ่ๆเป็นป้องสั้นๆแบบเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นกล้องแบบสะท้อนแสงราคาจะแพงกว่าแบบหักเหแสงนะ เพราะว่าเลนส์หน้ากล้องเขาใหญ่กว่าเห็นไหม พอเลนส์หน้ากล้องใหญ่ปุ๊บ มันราคาแพงเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญไง ตัวนี้เลนส์หน้ากล้องขนาดเท่าไหร่ดูก่อนนะ ตรงนี้ดูก่อนนะ เลนส์หน้ากล้องขนาด130เซนติเมตร เมื่อกี้นี้ตัวหักเหแสงตัว 2,050 บาทเมื่อกี้นี้ เลนส์หน้ากล้องขนาดแค่60เซนติเมตรเอ้ย60มิลลิเมตรนะก็คือ6เซนติเมตรนั่นเองนะตัวนี้ให้มา130มิลลิเมตรก็คือ13เซนติเมตรเกือบครึ่งไม้บรรทัดเลยไม้บรรทัดมี30เซนใช่ป่ะตัวนี้13เซนติเมตรแล้วเกือบครึ่งไม้บรรทัดเลยคือตัวใหญ่มากน้ำหนักก็จะมากอันนี้ก็คืออาจจะขนย้ายเคลื่อนที่ยากหน่อยเพราะว่าเขาจะหนักตรงเลนส์นั่นแหละนะฮะที่มันแพงเพราะว่า เลนส์ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันก็ต้องการ การเหลา ที่ประณีตขึ้นเพื่อความแม่นยำในการรับแสงในการลดแสงรบกวนนั่นเองนะ มันเลยราคาแพงขึ้นเป็นหมื่นตัวนี้เหมาะกับอะไรนะฮะ เหมาะกับวัตถุอวกาศลึกพวก เนบิวลา พวกกาแล็กซี่พวกนี้จะเห็นชัดกว่ากล้องแบบ หักเหแสงอย่างเห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดส่วนพวกดาวเคราะห์พวกนี้สบายๆจุดเด่นของเขาไม่ใช่การมองดาวเคราะห์นะเขามองเนบิวลามอง กาแล็กซี่ได้ดีตัวนี้ ดีกว่าแบบ หักเหแสงอย่างชัดเจนในเรื่องของการมองวัตถุอวกาศลึก ถ้าใครสนใจพวกเนบิวลากาแล็กซี่ก็แนะนำเป็นตัวสะท้อนแสงแบบนี้นะราคาอาจจะแพงหน่อยแต่คุ้มนะ ส่วนตัวอื่นๆที่เป็นราคาต่ำกว่า อีกตัวหนึ่งก็ได้ตัวนี้ก็แนะนำนะครับตัวราคา 5,890 บาทตัวนี้ก็ได้ เลนส์หน้าวัตถุเนี่ยเลนส์วัตถุเลนส์หน้ากล้องเนี่ยขนาด 80 มิลลิเมตรก็ถือว่าใหญ่แล้วคุ้มเหมือนกันนะถ้าเทียบกับราคาได้เลนส์ กว้างขนาด 80 มิลลิเมตรตัวนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มเหมือนกัน นะก็แนะนำเป็นตัวเท่าที่บอกไปนะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยที่เป็นราคาหลักร้อยหรือพันต้นๆพวกนี้ก็คือไม่แนะนำนะครับ ก็เท่าที่แนะนำไปเมื่อกี้นี้เท่านั้นถึงจะ ดูน่าไว้ใจนะที่จะซื้อมาแล้วไม่เสียดายเงินหรือว่าคุ้มค่านะครับ ก็มีตัวนี้ มีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ก็ใครที่สะดวกราคาไหนก็ตามงบประมาณของแต่ละท่านเลยนะครับนี่ก็บอกไปแล้วว่า ตัวไหนมีจุดเด่นยังไงใช้ทำอะไรส่องถึงไหนนะครับ ส่วนเรื่อง กำลังขยายเห็นไหมว่าสังเกตว่าไม่ได้พูดถึงเลยนะเพราะว่าก็พยายามบอกมาตลอดในคลิปก่อนๆแล้วว่ากำลังขยายกล้องดูดาวเนี่ยมันไม่สำคัญเท่าไหร่อย่างตัวเนี้ยเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย675เท่า เอามาแก้บนหรือไงนะ ใช้งานจริงมัน ไม่ถึงนั่นนะเพราะว่าในการใช้งานจริงๆเนี่ย40กว่าเท่าไม่เกิน100เท่าอ่ะเอาจริงไม่เกิน 70เท่า มันก็เห็นชัดแล้ว ว่าถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยมันจะเริ่มดูยาก เริ่มส่องยากแล้วกรอบการมองจะแคบลงแล้วแสงก็จะมืดลงนะยิ่งกำลังขยายมากยิ่งมืดอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับดังนั้นไอ้กล้องแบบ ตัวแบบป้องใหญ่ๆแบบนี้ได้เปรียบ คือเลนหน้าวัตถุเลนหน้ากล้องเขาใหญ่ไงเขารับแสงได้มากเขาเลยส่องวัตถุอวกาศลึกได้ดีกว่า มันเลยแพงกว่านะ โอเคนะก็เท่านี้น่าจะเพียงพอสำหรับการเลือกซื้อได้อย่างมั่นใจของใครหลายท่านที่เป็นมือใหม่แล้วนะครับ เวลาส่ง Lazada ก็ใช้จัดส่งประมาณ3วันนะ โอเคครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมนะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike นะอยากโม้อยากระบายอยากคุยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอยากติดตามก็กด Subscribe นะครับขอบคุณครับไปละ